สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ป้ากะมาอยู่บ้านพ่อกับแม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อโอ้อยู่ที่นี่บรรยากาศดีค่ะพี่น้องนะคะ ที่นั่งเล่นนะคะพี่น้องนั่งเล่น สบายสบายอ่ะชิวๆนะคะพี่น้อง เออ อันนี้อยู่บริเวณ อะไรนะ ข้างบ้านค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้พอมันก็ลงไปหาเก็บอันนี้ให้ค่ะ ดูไข่ให้นะคะเป็นห่วงเพราะว่ามาย้อนวันเกิดนะพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกค่ะกับป้าก็เลยเฮ็ดซุปอันน่ะซุปของอันหยังค่ะพี่น้องของจีนของนี่เนาะให้ไม้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะโอ้ได้ไข่สองลูก <laughs> FBI เลยเพิ่นน่ะพ่อกับแม่น่ะค่ะเพิ่นว่าโอ้ยลูกสะใภ้กูคือบ่มาว่าซั่นนะคะเพราะว่าอะไรอ่ะวันเกิดนะคะพี่น้องเนาะพอดีป้าก็ป้าช่วงนั้นวันนั้นก็บ่สบายเนาะบ่สบายก็เลยแล้วก็ไปหาหมอนำในป้าก็เลยเอาบ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ปล่อยเพิ่นคุยกันบางทีฟังบ่รู้เรื่องพี่น้องเพราะว่าเขาพูดภาษาดัตช์แล้วดัตช์ยังอยู่ในลิ้นอยู่ค่ะพี่น้องมันคน เว้าแล้วฟังรู้เรื่องฟังยากค่ะพี่น้องนะฟังยากเฮายังบ่เก่งภาษานะคะพี่น้องนะคะอันนี้ป้าก็เลยจะมาเว้าเป็นอัดวิดีโอให้นะคะพี่น้องเพราะว่าจะไลฟ์สดก็คงไม่ทันอย่างไรป้าก็จะพูดคร่าวๆให้นิดนึงนะคะพี่น้อง ในการนำมาเราวิเคราะห์นะคะรู้ไหมว่าในการที่ ที่ว่าน่ะเห็นไหมป้าวิเคราะห์เมื่อวานนี่นะคะพี่น้องมันก็เป็นไปได้ว่า เห็นไหม สองผัวเมียนะคะพี่น้องมันการสร้างคอนเทนต์นะคะสร้างคอนเทนต์เพื่อเป็นการที่จะมาใส่ร้ายน้าแต่เป็นบอกค่ะพี่น้องบอกว่าใส่อะไรน้าแต่เป็นบอกค่ะพี่น้องเห็นไหมบอกแล้วฟังบ่เว้าบ่ผิดเลยนะเป็นการที่สร้างคอนเทนต์ที่แบบว่าโง่ๆและไร้สาระเป็นการที่หาเงินนะพี่น้องนะการบอกว่าเอ้าเวลาตัวเอง ว่า เกิดเหตุเพื่อไฟไหม้เนี่ยเวลาตอนมันไม่อยู่ใช่ไหมคะตอนมันบ่อยู่เนี่ยนะมันก็คิดว่านะมีคนคือสิอันน่ะอันนี้ได้นะคะบอกว่าคือสิบ่มีผู้ใดจับได้นะ วางแล้วน่ะนะมันก็สิว่าเนี่ยกูจับได้ได้มีเหตุผลเด้ว่ามึงนี่ไปอันน่ะเผาอันน่ะสวนยางกูเด้ มันก็สิใส่ร้ายน่ะแต่บอกว่าแล้วว่า มันคาดถูกอีหลีพี่น้องเพราะว่ามันเป็นการที่สร้างกระแสว่าตอนนี้นะจะหารายได้อีกอย่างหูจากบ่ป้าวิเคราะห์ว่ามันจะทำเกิดให้ บอกการสงสารเกิดขึ้นบอกว่าเฮ็ดให้ FC ว่าโอ้สงสารเนาะสองผัวเมียเนี่ยดาราโดนไฟไหม้สวนยางบ่เหลือหยังก็สิบีบน้ำตาเด้บัดนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องก็สิบีบน้ำตาอีกว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็สงสารก็สิได้เงินออนไลน์ก็สิขอทานตัวค่ะบัดนี้แม่นบ่ค่ะก็จะได้มีการคนสงสารโอ้ยนะคะอันส่งเงินมาซอยแหน่อันจั่งซี้ริตน นะคะอันสองผัวเมียนี่นะคะมีคนปองร้ายนะคะ สวนยางก็บ่เหลือหยังแล้วนะก็สิว่าเนี่ยล่ะเอาทุกคนค่ะ FC นะ ซอยบริจาคเด้อซอยเพิ่นก็สิว่าตัว อันนี้ก็หารายได้นะคะพี่น้องเป็นการที่สร้างภาพว่า นะอยากให้ FC เนี่ยนะคะสงสารจะได้โอนไวนะเพราะว่าอะไรนั่นดีแล้วกูว่าน่ะเหตุผลนะ ไฟไหม้สวนมึงนั่นก็เพราะอะไรมึงกับคนขี้คร้านถางหญ้าถางสวนเพราะว่าอะไรงูเง่ากันไหลนะคะนั่นดีแล้วที่เขานะ อันนี้ค่ะดีแล้วมันไหมหวันนะคะว่าสงสัยแล้วกูสงสัยนะคะว่า นะเกิดเหตุนะคะต้นเพลิงมันทำไมมาจากสวนบ้านมึง ถ้ามึงบอกว่านาแต่เป็นคนวางเพลิงเนี่ยนะมึงสงสัยมึงจะโยนความผิดให้นาแต่แล้วกูถามกลับมึงบอกว่านะทำไมอ่ะต้นเพลิงมันไปอยู่แถวบ้านมึงแสดงว่าคนแถวบ้านมึงเนี่ยมึงเป็นคนให้คนเนี่ยวางเพลิงจริงหรือไม่นะคะมึงเป็นคนที่สร้างภาพแล้วมันลามมาจากต้นสายบ้านมึงแล้วลามมาเรื่อยๆจนมาถึง สวนของแม่น้องถึง เพื่อนบ้านเขาอันนี้มันเป็นการที่มึงเนี่ยนะคะ สร้างมาแล้วเนี่ย จะมาโยนความผิดให้คนอื่นได้ในเมื่อหลักฐานมันมีมึงต้องคิดสิว่าเอาต้นเพลิงมันมาจากไหน นะใครดูดบุหรี่นะแต่เขาไม่ได้ดูดบุหรี่ นะมึงจะบอกว่าไฟป่ามันมาธรรมชาติมามันเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้มันเป็นคนวางเพลิงเลยนะคะนี่สาเหตุคนมือบอนนะคะกลั่นแกล้งเพราะมีคนกลั่นแกล้งอยากจะโยนความผิดให้นาแต่มากขึ้นเพราะพวกมึงทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหมอันนี้คือเป็นการที่พวกมึงวางเพลิงและสร้างคอนเทนต์ที่จะหารายได้อีกแล้วล่ะนะคะจะหารายได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะกอบโกยได้ตอนนี้นะคะกูสงสัยแล้วว่านะคะพวกมึงรวมตัวกันมาเนี่ยอ้าวเห็นไหม ตอนนี้ก็มีการโครงการว่ามาสร้างบ้านให้ยูทูบเบอร์ให้จมูกบานหาเรียกร้องความสนใจเอา FC ส่งมาเร็วนะคะอุตส่าห์ไอ้จมูกบานเนี่ยทุ่มทุนช่วยเหลือสองผัวเมียเนี่ยสร้างบ้านไม่มีนะคะไม่มีเงินนะคะค่าแรงอันนี้เห็นไหมดูบ้านสภาพตัวเองสินะคะ YouTube เห็บหมามันสร้างคอนเทนต์เองน่าสงสารไหมบ้านเก่าๆนะคะที่นอนก็ไม่มีเป็นคนที่เสียสละแต่บ้านไอ้จมูกบานกับบ้านพังเก่าๆนะคะดูสิเห็นไหมมันเป็นการที่อวยกันนะคะดูดเงิน FC หูตาบอดเห็นบ่ค่ะพี่น้องในการที่ว่าพวกมึงพากันเนี่ยนะคะสร้างคอนเทนต์เพื่ออยากจะได้เงินนะคะบัดเนี้ยนะ FC กะนางโง่ตัวค่ะพี่น้องโอนเงินเข้าไปตัวโอนเงินเข้าไปเพื่อไปสร้างบ้านให้ไผให้บักจมูกบานนะคะมีน้องหลังใหม่ซุมอื่นก็ได้แล้วเอาคนนั้นก็หลอกตัวบัดนี้นะเอาบักนี้ก็ได้แน่บักนี้กูยังบ่ได้แน่เห็นบ่ค่ะพี่น้องเป็นการหาผลประโยชน์ใส่กระเป๋าเจ้าของนะคะเห็นบ่ค่ะไอ้ควายนั่นนะคะพี่น้องสองผัวเมียนะคะสร้างหยังค่ะพี่น้องมีการสร้างนะคะโรง รถอีกแล้ว เป็นการที่สร้างโรงรถ เอาเงินมาจากไหนนะเอาเงินมาจากไหนกูถามสิ ทำไมอ่ะถึงมีการมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ เตรียมเงินอะไว้ค่าทนายดีไหมนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่นะคะ มันเยอะเกินที่แบบว่าตัวเองนี่แบบ เอาเงินมาทุ่มเดี๋ยวใส่ที่บ้านตัวเองนะคะ เอาเงินไปทำบุญมั่งนะ แล้วไปในการที่ตัวเองไปเปิดบริจาคขอเงินเนี่ยนะคะ ที่จะไปสร้างวัดสร้างวาอะไรเนี่ย เห็นไหมเอาไปเอามามันก็เป็นการหลอก FC มันก็มาทำบ้าน เห็นบ่ค่ะต่อเติมหลังคาอีกแล้วนะกี่หมื่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ 4-5 หมื่นบาทเผลอๆบ่อยู่ซ้ำเพิ่นสิเป็นแสนนะคะ คิดดูสิกะสิว่าต้อนรับรถใหม่กะสิว่าตัวค่ะพี่น้องนะคะ กะสิว่าต้อนรับรถใหม่กะสิว่ารถอันน่ะคันไปเบิ่งมาไว้แล้วนะรถราคาล้านกว่านั่นนะเพราะว่าที่จอดรถมันไม่พอนะคะ ก็เลยว่ากูสร้างอันน่ะที่จอดรถไว้ก่อนก็น่าว่าซั่นตัวต้อนรับรถใหม่ อันนี้เห็นบ่การวางแผนของมันบ่ค่ะพี่น้องนะเพื่อจะเป็นการว่านะคะ นะดึงดูดนะให้อัน FC นะให้คนเขามาหลั่งไหลมานี่อุ้ยเห็นความดีว่าตัวเองเนี่ยนะสร้างให้ผลประโยชน์ให้ผู้อื่นนำนะทำเพื่อประโยชน์ให้คนอื่นทำเพื่อสังคมพะนะกสิว่าตัวค่ะสังคมใสสู่เฮ็ดให้แต่อันซุ่ม YouTube เฮ็ดหมาสู่บริวารสู่นั่นล่ะนะคะ กูก็เลยออกมาบอกว่านะเหตุผลอะไรที่มึงพากันมาใส่ความโยนว่านะคะน้าแตเนี่ยนะคะมึงไม่เอ่ยชื่อ แต่กูก็รู้ว่ามึงเอ่ยชื่อนะคะมึงคิดว่าน้าแตนี่เขาเป็นคนที่โทรไปตามนะพวกความหวังดีน้าแตเขาทำให้ทุกอย่างนะเขาเห็นว่าไฟไหม้เฟิงมาเนี่ยกลัวพวกมึงจะไม่เหลืออะไร ก็โทรไปบอกให้ยายยายก็โทรไปบอกแม่น้องพอเขาโทรมาบอกแล้วนะให้คนโทรไปบอกนะ ทางบ้านมึงเนี่ยนะคะให้รีบมาดูพวกมึงก็มัวแต่พากันอุ้ยไปยินดีพากันไปอันนาหิวแสง กำลังเปิดสินค้าตัวใหม่กำลังเฮฮาปาปิ้ง แต่คนไปวางเพลิงอ่ะนะคนตาอิสาตาร้อนอ่ะนะคะ ใครล่ะ มึงจับมือดมได้ไหม แล้วมึงจับมือไม่ได้ มึงอย่ามาใส่ความเขานะ เดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาเพิ่มอีกไอ้ควายนะคะ ในทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะคะ สร้างปัญหามาตลอดไม่เคยหยุดยั้งนะกูจะบอกให้นี่แหละเป็นการที่นะคะ ขนาดอีใยใน YouTube เพจหมาแก่นะก็ยังโดนฟ้อง มึงคิดดูสิ ว่าเป็นอย่างภาษาที่นอนเก่าๆสูกับพากันเฮ็ดคอนเทนต์เนาะกูก็เงิดสูอยู่นะการทำคอนเทนต์เก่าๆเนี่ยนะคะก็สิฟ้องร้องกันนะคะสร้างกระแสกันมาโอ้ยสูบ่หยุดบ่หย่อนสูแต่มันหิวแสงเนาะสูเนาะนะคะ กูบ่มีแห้งสิดาเด้อมื้อนี้นะคะ กูอยู่บ้านแม่ผัวกูเกรงใจ กูก็ยังออกมานั่งคุยข้างนอกนิดนึงนะคะ เจ็บคอหลายหลายนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ เอามาฝากไว้เท่านี้จังไดเดี๋ยวสิไปนะจัดเต็มอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมติดตามช่องป้าส้มท้อคโชว์ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องกูรู้กูแชร์ด้วยนะคะ ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอิ้นกินข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเจอกันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ